ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเพจดูบอลกับแนทและ Channel YouTube ดูบอลกับแนทนะครับ ถ้าชอบผลงานของเรานะครับ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งด้านข้างด้วยนะครับ เพื่อที่คลิปของเราจะได้เตือนทุกท่านในทุกครั้งที่เรามีผลงานใหม่ๆครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนช่อง YouTube ดูบอลกับแนทนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนเพจดูบอลกับแนททาง Facebook ด้วยนะครับ กลับมาอยู่ด้วยกันกับ United Diary นะครับ เกริ่นก่อนว่าในคอมเมนต์นะครับใน YouTube เมื่อวานนี้นะครับที่ผมทำไว้เกี่ยวกับเรื่องข่าวเนี่ย พอดีมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับของคุณธีรยุทธ์ซึ่งเป็นหนึ่งใน แฟนที่ติดตามใน YouTube เนี่ยแหละครับ แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆผมควรจะทำ คลิปใน YouTube ให้สั้นลงนะครับประมาณ 3-5 นาที แล้วก็คุยหัวข้อเดียวไปเลยนะครับ วันนี้ก็จะลองอย่างนั้นเป็นวันแรกกันแล้วกันนะครับ ประเด็นที่ผมจะพูดถึงในวันนี้เผอิญไปเห็นข่าว ที่ตีฟีดเข้ามานะครับ เป็นข่าวที่ขึ้นมาจากเว็บไซต์ Manchester Evening News นะครับ แต่ว่า AS สื่อสเปนเนี่ยตีมาอีกทีหนึ่ง นะครับ เป็นเรื่องราวของ บาร์เซโลนา นะครับ บาร์เซโลนา ตัวแทนของพวกเขาเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับ AS จน AS เอามาตีข่าวนะครับว่า นักเตะ รวมถึงโค้ชแล้วก็ตัวแทนของบาร์ซ่าเนี่ยคุยกันเองว่าถ้าจะให้เลือก สักทีมที่จะเจอในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ 8 ทีมสุดท้าย บาร์ซ่านั้นอยากเจอ 2 ทีมครับ ก็คือ FC Porto FC Porto เป็นทีมที่ทุกทีมอยากจะเจออยู่แล้วครับ เพราะว่าแน่นอนดูแล้วชื่อชั้นกับนักเตะอ่อนที่สุด แมนยูเราถ้ามีผลโหวตซึ่งก็มีผลโหวตออกมาแล้วนะครับ แฟนแมนยูก็เลือกปอร์โต้เหมือนกัน ทุกทีมเลือกปอร์โต้หมด แสดงว่าปอร์โต้เนี่ยจะเป็น lucky draw ของใครสักทีมที่โชคดี บาร์ซ่าไม่แปลกครับ ที่พวกเขามองว่าอยากจะเจอปอร์โต้เพื่อโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ แต่อีกทีมที่บาร์ซ่าบอกว่าอยากจะเจอก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตามข่าวนี้เขาบอกเลยนะครับว่า they see them as the easiest possible opponents left in the competition บาร์ซ่ามองว่านอกจากปอร์โต้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่ดูง่ายที่สุดแล้วที่บาร์ซ่าจะผ่านได้ แม้ว่าเราจะพลิกนรกพลิกสถานการณ์กลับมา จากเกมกับปารีสแซงต์แชร์กแมงแต่ก็ดูแล้ว ผู้สันทัดกรณีหรือแม้แต่ในโลกฟุตบอลก็ยังไม่ได้มองว่าเรา มีดีพอที่จะมาถึงในรอบ8ทีมสุดท้ายนี้ด้วยซ้ำครับ นอกจากข่าวที่บอกว่าบาร์เซโลนาอยากจะเจอเราเพราะเราเป็นทีมที่ง่ายสุดแล้วเนี่ย ผมพาไปดู เรื่องของอัตราต่อรองของบ่อนรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษนะครับซึ่งตรงนี้ ผมจะไม่ โชว์เรื่องของตัวเลขนะครับเพราะเดี๋ยวจะติดเรื่องของพนัน นะครับมาจากวิลเลียมฮิลนะครับแต่ผมลบ ตัวเลข ที่เป็นอัตราต่อรองออกทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นก็จะชัดครับวิลเลียมฮิลซึ่งเป็นบ่อนรับพนันถูกกฎหมายที่ชื่อดังที่สุดของอังกฤษเนี่ย แมนซิตี้มาที่1ครับบาร์เซโลนามาที่2ยูเวนตุสมาที่3ลิเวอร์พูลที่4แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่5สเปอร์ที่6อาแจ็กที่7แล้วก็ FC ปอร์โต้ที่8นี่คือจากวิลเลียมฮิลนะครับ อีกที่หนึ่งผมพาไปดูที่เบท365นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง บ่อนรับพนันชื่อดังเหมือนกัน นี่ก็ให้แมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ1บาร์เซโลนาอันดับ2ยูเวนตุสอันดับ3ลิเวอร์พูลอันดับ4แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ5สเปอร์อันดับ6อาแจ็กซ์อันดับ7แล้วก็ปอร์โต้อันดับ8อันดับของเราก็เหนือกว่าแค่สเปอร์อาแจ็กซ์แล้วก็ปอร์โต้ครับ ฉะนั้น ผู้สันทัดกรณีบอลรับพนันถูกกฎหมายกูรูฟุตบอลต่างก็มองว่าเรายังเป็นทีมที่มีโอกาสยากที่จะลุ้นแชมป์รายการนี้ และจะว่าไปก็เป็นทีมที่ ระดับชั้นฟุตบอลยังดูไม่ใช่เต็งแชมป์ในสายตาของพวกเขาครับ ถามว่าจริงหรือเปล่า ผมก็มองว่าทีมเรายังมีจุดบกพร่องอีกหลายอย่างครับ ทีมเรายัง ไม่สมบูรณ์แบบในแผงเกมรับทีมเรายังต้องปรับในแผงมิดฟิลด์โดยเฉพาะ อาการบาดเจ็บ ของนักเตะตัวหลัก มาติชกลับมาแล้วก็ยังเหลือเอร่าอยู่และมาติชเองก็ถูกตั้งคำถามเรื่องความช้าแล้วก็เรื่องสมาธิกับเกมดีพอหรือเปล่า นะครับส่วนแนวรุกนะครับ แม้กระทั่งอองโตนี่มาเซียลกลับมาแล้วมันก็ต้องใช้เวลาในการปรับจูน แล้วไหนเรื่องของ ความแน่นอนความนิ่งของมาคัสแรชฟอร์ดก็น่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนตั้งคำถามแม้กระทั่งโรเมลู ลูกากูก็ไม่รู้ว่าจะฟอร์มเทพแบบนี้ถึงเมื่อไหร่ นะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ตั้งคำถามกับทีมเราครับและแม้กระทั่งไปดูฟอร์มของทีมอื่นนะฮะแมนซิตี้เขามาเต็งอยู่แล้วบาร์เซโลนา แน่นอนครับถล่มลียงมา 5-1 ยูเวนตุสพลิกนรกเอาชนะแอตเลติโกมาดริด ลิเวอร์พูลชนะบาเยิร์นมิวนิกมาอย่างสง่างาม 3-1 ต้องยอมรับนะครับและฟอร์มของลิเวอร์พูลที่อาริอันซารีนาก็ทำให้ หลายคนให้ความเชื่อถือลิเวอร์พูลมากขึ้นกว่าเดิม ส่วนเราครับ ที่ผมอ่านอยู่ตอนนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าจับฉลากไปเจอใคร แต่ผมก็ยังเชื่อว่าด้วยความเป็นยูไนเต็ดเราไม่เคยอยู่ในสถานะไหนที่ เป็นทีมเต็ง แล้วโอเคละมันอาจจะมีครั้งที่เราเป็นเต็งว่าเราเป็นแชมป์ แต่ที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็จะเป็นทีมที่ อยู่นอกสายตา ไม่ได้หมายความว่าอยู่นอกสายตาและไม่ดีนะครับผมหมายถึงว่า อยู่นอกสายตาแล้วมันเหนือความคาดหมายอยู่นอกสายตาแล้วจะทำได้เหนือความคาดหมายตลอดเวลา และนี่คือความเป็น DNA ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะเรามักจะทำในสิ่งที่คนอื่นไม่คาดคิดเสมอซึ่งผมยังเชื่อครับว่า แม้ว่าทีมทีมนี้ จะยังไม่ใช่ทีมที่ ดีที่สุด ในหลายยุค แต่ผมก็ยังเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำให้ ทีมอื่นๆกับแฟนบอลทั่วโลกให้เห็นนะครับ ว่า เราก็ไม่ใช่ทีมทางผ่านหรือว่าไม้ประดับ ของทีมอื่นเหมือนกัน ก็ลุ้นเชียร์ครับไม่รู้เหมือนกันว่าจับเจอใครแต่ก็อยากให้ทุกคนสู้เต็มที่เพราะว่าเรทบอลรับพนันออกมาแบบนี้นะครับการฟันธงจากกูรูออกมาแบบนี้ ก็ไม่มีอะไรจะเสียครับบาซ่าก็ไม่ผิดครับที่อยากเจอเราแต่ถ้าเจอบาซ่าจริง ก็พร้อมสู้เต็มที่ครับทั้งหมดคือ United Diary ในวันนี้นะครับจับเรื่องสั้นๆประเด็นสั้นๆมาพูดคุยกันนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเพจดูบอลกับแนทและ Channel YouTube ดูบอลกับแนทนะครับ ถ้าชอบผลงานของเรานะครับ ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งด้านข้างด้วยนะครับ เพื่อที่คลิปของเราจะได้เตือนทุกท่านในทุกครั้งที่เรามีผลงานใหม่ๆครับ ขอบคุณมากครับ